ทาวน์เฮาส์ทำเลดีใกล้รถไฟฟ้าเพียง 1 กิโลเมตรมาแล้วค่ะ ที่นี่เลย หมู่บ้านรามอินทรา 21 บางเขนมาพร้อมกับเนื้อที่ 14.5 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถ ภายในบ้านตกแต่งสไตล์โมเดิร์นด้วยฝ้าหลุมซ่อนไฟ ชุดชั้นวางทีวี ชุดโซฟารับแขกและโต๊ะทานข้าว มาให้พร้อมใช้งานเลยค่ะ ห้องครัวแบบเปิดมาพร้อมเคาน์เตอร์ครัวรูปตัว L แถมฟรี เตาแก๊ส เครื่องดูดควันและซิงค์ล้างจานมาให้ด้วยนะคะ ห้องน้ำเปลี่ยนกระเบื้องและสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดครบฟังก์ชันการใช้งานเลยค่ะ ขึ้นไปดูที่ชั้น 2 กันค่ะ ตรงนี้จะมี 2 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำ หลังนี้ห้องนอนขนาดใหญ่สำหรับใครที่ชอบห้องนอนที่มีพื้นที่เยอะๆต้องถูกใจแน่นอนค่ะ ห้องกว้าง โปร่ง สามารถจัดเป็นห้องนอนสวยๆได้เลยค่ะ ห้องน้ำชั้นบน ดีไซน์สวยน่าใช้งาน เปลี่ยนกระเบื้องและสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดเรียบร้อยค่ะ หลังนี้ทำเลดีสุดๆ อยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีลาดปลาเค้าเพียง 1 กิโลเมตร และรถไฟฟ้าสายสีเขียว สถานีวัดพระศรีมหาธาตุเพียง 4 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ อยู่ใกล้แหล่งชุมชน มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย หากสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ